นักเรียนทุกคนนะครับทั้งนักเรียนต้นทางนักเรียนปลายทางขอสวัสดีคุณครูปลายทาง ผู้เรียนปลายทางทุก ท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในภาคบ่ายของวัน พุธ ที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็วันนี้นั้นใน ทางเรียนต้นทางนั้นก็มีผ้าพิธีผ้าทานกระบี่นะครับแก่ ทหารสามเหล่าทัพนะครับซึ่งก็ ปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นปีละหนึ่งครั้งนะครับก็ทำให้ ผู้เรียนต้นทางเนี่ย ต้องหยุด เพราะ สองชั่วโมงต่อไปนี้นะครับนักเรียนปลายทางและก็ผู้เรียนปลายทางทุกท่านก็คงจะ ได้รับฟังการบรรยาย ในเรื่องของ อสิ่งที่เราได้เรียนกันมาได้ศึกษากันมาจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนั้นเราได้พูดถึงเรื่องของของแข็ง นะครับบทนี้นั้นเรียนเรื่องของแข็งของเหลวแล้วก็เรื่องของแก๊ส นะครับ แล้วก็ ชั่วโมงที่แล้วเราได้ศึกษาสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งอย่างหนึ่งของของแข็งนะครับ นั่นก็คือการนำเอาของแข็งชนิดหนึ่งเนี่ย มาทำละลาย ให้เป็นสารละลายแล้วให้ความร้อน นะครับของแข็งนั้นก็คือกำมะถัน นะครับตัวกำมะถันนี้ไม่ละลายน้ำนะครับแต่มันละลายได้ใน สารละลายชนิดที่ไม่มีขั้ว นะครับ อันในชั่วโมงที่แล้วเราได้เอากำมะถันนั้นละลายในโทลูอีน ซึ่งเป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับที่ เป็นโมเลกุลชนิดที่ไม่มีขั้ว นะครับเป็นไฮโดรคาร์บอน นะครับ มัน เอส แปด ของกำมะถันละลายใน โทลูอีน ซึ่งวันนั้นเราทำเราก็จะพบว่าที่อุณหภูมิปกติมันก็ไม่ละลายอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ อุ่นเพื่อเร่งการละลายนะครับเพราะฉะนั้นการละลายของสารเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิที่เราเพิ่มเข้าไปเหมือนเราต้มน้ำเชื่อม เวลาเราเอาน้ำตาลใส่น้ำเย็นเนี่ยเราคนจนเมื่อยมันก็ไม่ละลาย แต่ครั้นเราเอา สิ่งที่เราคนนี้ไปอุ่นไฟเนี่ยเราจะเห็นว่ามันละลายได้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสมบัติ ของสารละลายอันหนึ่งก็คือมันละลายได้ดีถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น นะครับอันนี้ก็คือ เป็นหลักวิชาเคมีอันหนึ่งนะครับที่เราได้ร่ำได้เรียนมากันตลอดนะครับ ในชั่วโมงนี้นั้นเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของ ผลึกที่เกิดขึ้นจากการ ทำละลายกำมะถัน นะครับแล้วเราก็ ทิ้งให้เย็นเพื่อให้เขาได้ตกผลึกนะครับซึ่งการทดลองนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีผลึกเกิดขึ้น วันนั้นก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับในส่วนของนักเรียนต้นทางส่วนปลายทางนั้น ถ้าได้ทำการทดลองก็อาจจะชัดเจนกว่านะครับวันนั้นครูบอกให้เขาใส่นิดเดียวเขาก็ใส่นิดเดียวจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ตกตะกอนแล้วก็ส่วนที่ตกตะกอนก็ไม่ค่อยชัดเจน นะครับ ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับขอทบทวนนักเรียนในเรื่องของ ของแข็งสักนิดหนึ่งนะครับ ในสไลด์นะครับ ลักษณะของแข็งสมบัติของของแข็งนะครับมันจะเป็นเราจะมองไปในแง่มุมของอนุภาคนะครับ มันจะอัดแน่นอยู่ข้างในนะครับแต่ว่าถ้าดูตามภาพมันก็คือมันจะคลอนแคลนและเคลื่อนไหวได้ ขยับยุบยิบยุบยิบ นะครับ มุมมองที่เราเห็นถ้าภาพจากสายตาเปล่าเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมันนิ่งนะครับมันไม่ได้ขยับ นะครับ แต่ว่าในทาง พลังงานในทางการมุมมองของนักเคมีนักฟิสิกส์เนี่ยนะครับของแข็งนั้นอนุภาคภายในเนี่ยมันสั่น นะครับมันจะมีคลื่นความถี่ประจำตัวอยู่ ซึ่งตรงนี้นั้นถ้าเราศึกษาละเอียดเราก็จะทราบนะครับ แล้วก็ผลจากการทดลองในการทดลองที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับเราอุ่น กำมะถันผงแล้วก็เอามาเทลงกระจกนาฬิกาเพื่อให้มันเย็นนะครับลักษณะการเย็นก็จะมีการเย็นอยู่สองลักษณะนะครับ อันหนึ่งก็คือจะเย็นตัวอย่างรวดเร็วยิ่งยวด นะครับอีกอันหนึ่งก็จะเย็นตัวลงช้าๆนะครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็คือข้างๆที่อยู่ในขอบของกำมะถันเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ย เขาจะเย็นเร็ว นะครับตรงกลางเนี่ย มันจะเย็นช้า เพราะลักษณะการเย็นตัวของกำมะถันสองแบบนี้จะทำให้เกิด ผลึกของกำมะถันขึ้นสองรูปนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ วิชวลนะครับ วันนั้นเราไม่เห็นภาพเราก็มีในหนังสือนะครับนักเรียนดูนะครับ มันรูปที่เกิดขึ้นจากการเอากำมะถันกระปุกเดียวกันมาละลายนะครับแล้วก็ ทำให้ร้อน นะครับแล้วก็เกิดการอิ่มตัวของกำมะถันแล้วก็เท นะครับเราพบกำมะถันเกิดรูปขึ้นใหม่สองรูปด้วยกันนะครับเรียกว่ากำมะถัน มอนอคลินิก นะครับกับกำมะถันรอมบิก สองอันนี้นะครับรูปร่าง ชัดเจนนะครับในในกระจกนาฬิกาอันที่ หนึ่งเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ย มันจะแทงเป็นรูปเข็ม ซึ่งอันนี้จะเกิดขึ้นที่ภาชนะ เวลาเราทดลอง เอ่อเวลามันเย็นตัวอย่างยิ่งยวดอย่างรวดเร็วนะครับมันจะแทงเป็นรูปเข็มยาวเลย นะครับทั้งๆที่มาจากกำมะถันผงเหมือนกันนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะ คล้ายๆผลึกของเกลือนั่นแหละนะครับเป็นเม็ดๆนะครับในภาพนี้จริงๆมันจะต้องยาวยาวกว่าตัวนี้พอสมควรนะครับแต่ก็ คือถ้าเห็นด้วยตาเปล่าจะเห็นว่านี่มันยาวมากนะครับแล้วตัวนี้ก็ จะ มีลักษณะเป็นเม็ดเป็นก้อนเขาเรียกว่าเป็น รูปผลึก นะครับเป็นรูปผลึก นะครับ ซึ่ง ถ้า ตามภาพ ในในสไลด์เนี่ยนะครับ เราย้อนกลับมาดูที่สไลด์นะครับ กำมะถันรูปผลึก ก็คือกำมะถัน รอมบิกนะครับ รอมบิกกับมอนอคลินิก ทีนี้มองเข้าไปข้างในนะครับ ทำไมเราจึงหยิบยกเรื่องนี้มาศึกษา เนื่องจากว่าในเรื่องของของแข็งเนี่ยสมบัติของของแข็งที่น่าสนใจมีเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของผลึก หรือการเกิดเป็นผลึก ได้หลายรูปแบบ นะครับ คำว่าผลึกนั้นหมายความว่ายังไงเดี๋ยวเราได้ศึกษากันต่อนะครับเรามาวิเคราะห์ดูในส่วนของกำมะถันว่า เพราะเหตุใดกำมะถันกระปุกเดียวกันเนี่ยเมื่อทำให้ละลายแล้ว ทำให้เย็น ทำไมมันเซตตัวออกมาเป็นสองรูปร่างนี้นะครับ นักเรียนคงจำได้นะครับว่ากำมะถันนั้น สัญลักษณ์ก็คือตัว ตัว S ใช่ไหมครับตัว S ถ้าเป็นกำมะถันในธรรมชาติ ที่เราเห็นเป็นผงเนี่ยนะครับที่ เขาเอามาทำดินปืนเอามาทำบั้งบั้งไฟ เอามาทำเป็น ดอกไม้ไฟนะครับ กำมะถันตัวนี้ ในธรรมชาติเขาจะอยู่ในรูปของ เอส แปด นะครับอยู่ในรูปของ เอส แปด นะครับ โดยกำมะถันนี้เนี่ยนะครับเป็นธาตุที่มี วาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่ วาเลนซ์อิเล็กตรอน เท่ากับหกเหมือนออกซิเจนนะครับเพราะเขาอยู่ใต้ออกซิเจนเพราะเนี่ยหนึ่งกำมะถันเนี่ยจะมีอิเล็กตรอน รอบๆอยู่หก แล้วเขาเซตตัวยังไงในธรรมชาติเพื่อให้เป็น เอส แปด นะครับ นักเรียนคงเคยเคยผ่านประสบการณ์ในในปีที่แล้วในภาคเรียนที่แล้วนะครับว่า กำมะถันเนี่ยมันจะ มีโครงสร้างลิวิสต่อกันเป็นรูป แปดเหลี่ยมนะครับ S แปด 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 เขียนยังไง นะครับ สี่ อ้าวสี่ซะละ เป็น S เป็น S เป็น S หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เขาจะ แชร์อิเล็กตรอนกัน เป็นพันธะ เดี่ยว นะครับอันนี้สอง สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ นะครับ คือสรุปง่ายๆนะครับเราเราไม่ต้องเสียเวลากับตรงนี้นะครับลักษณะของการ เกิดเป็นโมเลกุลเนี่ยจะเป็นรูปร่างคล้ายๆแบบนี้นะครับถ้าเขียนนะครับ แต่เขียนยังไงก็ไม่เหมือนนะครับเราต้องไปดูรูปร่างจริงๆของมันในส่วนที่ ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารหนังสือนะครับ ถ้าเขียนแบนๆเหมือนครูเขียนก็คือภาพซ้ายมือนะครับ นะครับ นี้ถ้าเขียนเป็นภาพสามมิติเราจะเห็นว่า S เนี่ยมัน หนึ่งโมเลกุลเนี่ยมันจะเป็นวงคล้ายๆรูปเก้าอี้ นะครับคล้ายๆรูปอาร์มแชร์เงี้ยที่เรานั่งแล้วก็เอาแขนพักได้ นะครับ แล้วก็เป็นหยักๆนะครับ อพอดีรูปสามมิติไม่ได้มาให้ดูทีนี้ ถามหน่อยทำไม มันจึงเซตตัวในรูปที่เป็น ผลึกก้อนป้อมๆสั้นๆกับเป็นรูปเข็มที่เป็นแท่งยาวๆ ถ้าดูจากรูปร่างเนี่ยนะครับนักเรียนเคยไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนไหมครับ ถ้านักเรียนกินเสร็จก็บอกช่วยเก็บเก้าอี้ด้วย ปัจจุบันนี้เขานิยมเป็นเก้าอี้สีแดงสีขาวเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเราเรียงเก้าอี้ โดยสอดเข้า เป็นตัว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 เนี่ย ถ้ามันสอดกันพอดีเนี่ยมันก็จะเก็บได้เรียบร้อย นะครับไม่สูงมากนัก ใช่ไหมครับแต่ถ้า ผู้จัดจัดไม่เป็นเนี่ยเรียงสลับเก้าอี้ไม่เป็นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ลักษณะที่ไม่เรียบร้อยทำให้การจัดเรียงนั้น ไม่แน่น หรือมีรูปร่างที่เกะกะเก้งก้างนะครับเพราะเนี่ย เปรียบเสมือนกับอย่างนี้นะครับว่ากำมะถันรอมบิกนั้นเป็นการเรียงเก้าอี้แบบ แบบ ตามระบบคือคือคือตั้ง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  แต่ถ้าเป็นมอนอคลินิกนั้นเป็นการเรียงเก้าอี้แบบสลับกัน อันแรกตั้งขึ้นอันหลังเอาหัวทิ่มลงอันหลังคือสลับกันไปมา เพราะเนี่ย ลักษณะในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ากำมะถันที่เป็นรูปร่างเข็มเนี่ย ที่เป็นมอนอคลินิกเนี่ยมันจะมีรูปที่ยาวกว่ากำมะถันรอมบิก สาเหตุเพราะ มีข้อสอบนะครับถามว่า เพราะเหตุใดรูปร่างของกำมะถัน จึงมีสอง รูปแบบ นะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะ มันจัดเรียงโมเลกุล ไม่เหมือนกัน นะครับจัดเรียงอะตอมหรือจัดเรียงโมเลกุลไม่เหมือนกัน นะครับขึ้นอยู่กับการจัดเรียงโมเลกุล ให้นึกถึงเก้าอี้โต๊ะจีนไว้นะครับ นะ นี่แหละลักษณะของผลึกที่เป็นสาระที่น่าสนใจ ในเรื่องของของแข็งเนี่ยนะครับเราคงเคย ศึกษาผลึกอย่างเช่นผลึกของ